ครับเจอกันนะครับผมวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น แซด เอ็กซ์ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ขีดสามนั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่าตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นขีดสามของ HITACHI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะบอกถึงตัวรุ่นของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนนะพอด้วยความที่เขาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ common rail แล้วเนี่ยพวกการทำงานของเขานะฮะการตอบสนองของเขาเนี่ยแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะก็คือทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะรุ่นสามนะครับรุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดท่านได้แบบว่ากำลังตามหานะรถขุด สิบสอง ตันนี้ในความเป็นรุ่นใหม่ทำงานไวประหยัดน้ำมันเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ออปชั่นของเขานะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มาค่อนข้างพิเศษเลยเนี่ยก็คือในส่วนของอาร์มของเขานะครับตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นอาร์มพิเศษนะครับลูกค้าครับอ่าก็ถือว่า rare item มากๆนะเพราะว่าสักร้อยคันเนี่ยจะมีสักคันหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นอาร์มพิเศษนะแล้วก็พวกลายแยกนะฮะลายหัวคีบไม้เนี่ยก็มีติดมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะครับออปชั่นเต็มมากนะครับแล้วก็ช่วงใบ track ของเขานะตัวนี้ก็เป็นใบ track ใหญ่พิเศษด้วยนะครับนี่นะฮะเป็น track แปดสิบนะครับลงเลนก็ดีนะฮะหรือว่าเอาไปลุยงานก่อสร้างติดลายแยกติดปรับคีบเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะส่วนล่างสวยเฟรมเฟิร์มสวยกริปนะตัวนี้นะครับอ่ะเปิดดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกแผงหม้อน้ำแล้วก็กรองอากาศของเขานะครับเวลาที่เรานะฮะก่อนใช้งานตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะมาทำความสะอาดตอนเช้าก่อนใช้งานเนี่ยนะฮะก็สามารถเปิดตรงนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็น้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับโอเค นี่นะฮะ สวยนะครับด้านหลังก็จะตีตา HITACHI แบบนี้เลยแล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับความ safety ความปลอดภัยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ safety จ๋ามากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะสวยนะช่วงลงช่วงล่างนะครับเนียนกริบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะสภาพหน้าตาปั๊มของเขาก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากนะน็อตเนิร์ดที่แบบว่ายังเงาเงาอยู่เลยนะลูกค้าครับสวยมากนะคันนี้นะนี่นะฮะเนียนกริบนะครับ ปั๊มสวยนะสายเสริงไม่มีรอยแตกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เนียนกริบนะครับ แซด เอ็กซ์ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส นะครับตีตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพ boom arm นะครับก็แน่นอนนะรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับฮึบอ่าไปกันต่อนะครับ นี่ ครับ เห็นนะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับโหกริปนะฮะหลังโคนบูมนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะแต่ก็สภาพหลังคานะครับฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยก็มาสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับตามสายรุ่นใหม่นะสภาพเนี่ยจะค่อนข้างมาสวยสดงดงามมากๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องดูกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับลูกค้าครับอ่าเครื่อง Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาใส่งานเป็นเครื่อง Isuzu นะลูกค้าครับพวกอารมณ์อะไรพวกค่ากองนะฮะของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะสามารถหาได้ง่าย แล้วก็มีราคาย่อมเยานะเพราะว่าด้วยความที่เขาใช้งานเป็นเครื่อง Isuzu นะลูกค้าครับพวกอะไรพวกนี้เนี่ยพวกกองพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับแต่ทำให้ค่ากองเนี่ยมีราคาถูกลงนะครับอ่าแล้วก็ตามรหัสนะฮะ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับเขาก็เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะที่มีขนาดสี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นะครับสภาพเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยเนียนกริบทุกจุดนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับก็จะทำงานได้ค่อนข้างแน่นและก็เงียบดีมากนะตัวนี้นะครับอ่าไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะฮะไปขึ้นด้านบนหัวเก๋งกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะครับในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนิดนึงนะครับโอเค ครับขึ้นมาเลยนะครับนี่นะฮะเบาะของเขาก็จะตีโลโก้ HITACHI แบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะสีฟ้านะเท่มากนะครับโอเค เอ๊นะฮะ ขึ้นมาแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้แอร์เอิงนี่มาเย็นเจี๊ยบนะครับบอกเลยนะตัวนี้นะครับอ่าแอร์เย็นพร้อมใช้นะครับหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวลอง test กันเบื้องต้นนิดนึงนะครับ ผมลองกดตัวก่อนนะ นะฮะกดตัวได้ปั๊มอันนี้เป็นรอบเบานะลูกค้าครับ นี่นะฮะอ่าก็กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะฮะ อ่ารอบต่ำสุดนะลูกค้านี่นะครับ นี่รอบต่ำสุดนะครับก็ขึ้นได้สบายๆนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับอ่าเดินหน้านะครับ อ่าพอตัวเดินใช้งานปุ๊บกล้องหลังเขาก็จะเด้งขึ้นมา auto แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะบิดตัวเดินทีละฝั่งนะครับก็สู้แรงดีปกติเลยนะลูกค้าครับอ่ารอบรอบต่ำสุดนะเนี่ยนะฮะในส่วนของตัวเดินก็ถือว่าสู้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกต่างๆของเขานะฮะยกบูมขึ้นลงพวกความหงายบุ้งกี่หรือว่าการสวิงไปมาควักบูมเข้าออกเนี่ยพวกนี้ก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับเนี่ยนะฮะอ่าก็คือเอาไปเนี่ยพร้อมลุยเลยนะตัวนี้นะครับปั๊มแรงนะฮะตัวเดินแรงดีปกตินะครับเอาไปพร้อมลุยที่สำคัญแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ <laughs> เอาไปพร้อมลุยเลยนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมนะครับสภาพรอบคันนะสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ขีดสามคันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกับทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า มาสุดมากๆตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับที่สำคัญออปชันเนี่ยมาเต็มมากๆนะฮะทั้งอาร์มพิเศษนะครับแบบนี้นะฮะที่เป็น rare item นะครับแล้วก็ลายหัวกระแทกลายคีบไม้นะครับก็มีมาให้พร้อมนะและที่สำคัญนะฮะช่วงใบ track ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็เป็น track ใหญ่พิเศษด้วยนะครับอ่าเอาไปเนี่ย full option มากๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งสามห้า US ขีดสามคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็ไม่แพงนะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ